กิจกรรมสร้างสรรค์ หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ด การติดต่อสื่อสาร เรื่องที่สี่ ไปรษณียบัตรท่องเที่ยว สวัสดีค่ะเด็กๆ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เราจะทำในใบงานเล่มสร้างสรรค์นะคะ หน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะเด็กๆ ในหน้าที่ แปดสิบเก้า นี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพหรือตัดปะติดภาพจากวัสดุต่างๆ และตกแต่งลงในกรอบภาพที่กำหนดให้ จากนั้นตัดภาพออกมาประกอบเป็นไปรษณียบัตร พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ให้ผู้รับ เด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำไปรษณียบัตรกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ในหน้านี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ และด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอ่ะ ชื่อผู้ส่งและเราจะส่งให้ใครกันนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับมือเขียนก็ได้ หรือเด็กๆสามารถเขียนเป็นตัวเลข เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะเขียนเป็น กอไก่ อ่ะงองูพยัญชนะที่ง่ายๆก่อนก็ได้นะคะ อ่ะจอจาน บอใบไม้ แบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนผู้รับและผู้ส่ง เด็กๆก็วาดภาพตามจินตนาการ เด็กๆอาจจะวาดเป็นคุณพ่อ คุณครูจะสอนวาดคุณพ่อง่ายๆนะคะ เป็นวงกลม มีตัว มีแขน มีขา คุณพ่อผมสั้นนะคะ อ่า แล้วก็มีตา อาจจะวาดเป็นต้นไม้ แบบนี้ก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เมื่อเด็กๆเขียนผู้ส่งและผู้รับอ่ะวาดภาพเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมสแตมป์สแตมป์คุณครูแก้วจะวาดเป็นหัวใจ เด็กๆวาดเป็นอะไรก็ได้นะคะ เมื่อ เด็กๆอ่ะเขียนและวาดเสร็จแล้วเด็กๆระบายสี เมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเราจะใช้กรรไกร ตัดตามรอยเส้นปะด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดเลย เด็กๆตัดออกมาเป็นแผ่นใหญ่นะคะ เมื่อเด็กๆตัดออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆเห็นเส้นตรงนี้ไหมคะ เราจะพับแบ่งครึ่ง เราจะพับแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปรษณียบัตรของเรา อ่าเด็กๆอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะ ทั้งในสแตมป์และใน อ่าตรงไปรษณียบัตรด้านหลังนะคะ